สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะสอนวิธีการเพิ่มข้อมูลเกี่ยวกับใบกำกับภาษีไว้ในระบบ EPP เพื่อประกอบการยื่นคำขอต่างๆนะคะ หลังจากที่เข้าระบบ EPP ได้แล้ว ให้คลิกไปที่เมนูคำสั่งโปรแกรมอื่นๆ จากนั้นนะคะ คลิกไปที่คำสั่งจัดการข้อมูลที่อยู่สำหรับออกใบกำกับภาษี แล้วคลิกที่ปุ่มเพิ่มข้อมูล ทำการพิมพ์รายละเอียดต่างๆลงไปนะคะ ตามที่ต้องการ ตรงในส่วนของจังหวัดนะคะ ก็คลิกเลือกจังหวัดได้เลย คลิกเลือกอำเภอนะคะ แล้วก็คลิกเลือกตำบล ใส่รหัสไปรษณีย์นะคะ ใส่เบอร์โทรศัพท์ต่างๆให้เรียบร้อย ถ้ามีโทรสารกับอีเมลนะคะ ก็ใส่ลงไปนะคะ ทำการตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อย แล้วก็คลิกปุ่มบันทึกข้อมูลค่ะ แล้วคลิกปุ่มโอเค หากต้องการแก้ไขนะคะ ให้คลิกไปที่ปุ่มคลิกด้านหลังสิ่งที่ต้องการแก้ไขนะคะ เมื่อแก้ไขเรียบร้อยแล้วคลิกปุ่มบันทึกข้อมูล แล้วคลิกโอเคอีกทีหนึ่ง หากต้องการจะลบข้อมูลที่อยู่สำหรับออกใบกำกับภาษีนะคะ ในบรรทัดไหนก็คือให้คลิกไปที่กรอบสี่เหลี่ยมด้านหน้าบรรทัดที่ต้องการจะลบ แล้วคลิกไปที่ปุ่มลบข้อมูลค่ะ จากนั้นคลิกปุ่มโอเคครั้งหนึ่ง รายการที่เราเลือกก็จะถูกลบค่ะ